ชยาสนากตาโพธาเชตวามารงสวานังจตุสัจสัพพังรสังเยปิเวงสุนาราสภาตันหาการาทยโพธา ตินายกาสะเพปเตทิตตามัยหังมาทัเกเตโมเนสารเสเสปเตทิตโตมัยหังโกทหังโมทวิโลจเนสังขปเตทิตโตมัยหังโุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเม ทาเขนแกอนทานยอเป็นิิพาคาดสาเม่งมัอคาลาโดจาวามักแยทาเเนแสวเนมงไมหางหาสงานันทารา สัพพะจะมานามอุภาสงวามาโสตะเกเกสานเตเปนเทพาคาสเมงสุริยวัปปังกรรนิเสนนสิริสามปานโน พิตต์โมนิโกงขาวคุมารกาสะโปเทรามาเฮเสเจตวาทะกกอสไมหังวะทันเนนิจังปะเตถาสิคุนากรอปนอ่งค็เลิมารจะอุปาเลนันทเสวเลเถราปัดจะเมชาตา रात तिरका मम ससे विचिता महारविता न साका เศรษมหาเถราเิตวันตอเชโนรสาชาลันตาเสระเตเจนะอังอามังค์สุสันติตารตนางปุระโตอาสิตาคิเนเมตสุนตกางทัชังคังปัจจโตอาสิวาเมอังโคเลมาลกังขันธะ

อาเสสาวินายังยานโตนันตัชินาเตชสาวัตสโตเมสเกเจนะสัทธาสัพพอตปัญชเรชินปัญชรมาชังหิเวหารันตังมาเฮตเลสัทธาปาเลนตุมัสสเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวะ นต่อโสโถต่อโสราขอเชนาโนภาเวนะเจโตปาทโวทามานุภาเวนะเจตาริสังโคสังฆานุภาเวนะเจตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามิเชนปัญชเรเต ยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสัพพังราสังเยปิเวงสุนาราสะปาตานหางการาทโยโพธาอัตเทเวสตินายกาสสเพปเตติตามายหังมาทะเกเต

ยอนทานยอเป็นเิพาคาดสมิงโมคันลาดจาวามะแกทาเคเนสวานเณมัยฮังอาสงอานานธารโมุโรกาสปอร์จมหานามโม สงวามาโสตะแกแกสันเตเตนเทพาคาสเมงสุริยวะปะพังการนในเสนนอสิริสามปานนสพิตตมุนิปองควกุมา กาสะโกเทรมาเหเเจนตวะตะโกสอมัยหังวะทันเนนิจังปะเตถาสิกุนาการปนออังโคเลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวะเลเทราปันจะอิเมชาตานารเตติรการมมาเส

โซนตากังทัาชาคังปัจจโตอาเสวะเมอังคุเลยมาละกางขันทบอรปะเรตันจะอาตานาติยาโสนตากังอาเกษตรชันนางอาสิเสสาปากาละสันเทตาชินานานาวรสังยุตตาสะตาปา

ตะเลสัทธาปาเลนโตมังสาแพแต่มหาปุริสั